สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปลื้มคนรักรถไฟไทย SRT แล้วก็อรุณสวัสดิ์เพื่อนๆชาวแก๊งนครศรีธรรมราชทั้งหลายนะครับ ยูฮู ก็วันนี้นะครับผมก็จะโดยสาร ขบวนรถเร็วที่169นะทุกคนถามว่า ทำไมผมไม่ขึ้นไปกรุงเทพมันขาลงทุกคนตอนเช้ามันจะเป็นขาลงส่วนตอนกลางคืนมันจะเป็นขาขึ้นแล้วพอเที่ยงคืนอ่ะ รถมันจะสวนรถมันขาลงอ่ะจะสวนกับขาขึ้นแล้วตอนเช้าอ่ะจะเป็นขาลงนะทุกคน พอเที่ยงวันอ่ะก็จะเป็นขาขึ้นสวนกับขาลงอ่ะงงอ่ะดิงง ก็ตอนนี้นะครับรถเข้ามาแล้วยูฮู ก็นี่นะครับผมชี้ไปคัน2นะบอกคุณแม่นะว่าเราขึ้นคัน2แต่ผมขึ้นคัน7ได้แล้วพนักงานไม่ตรวจตัวด้วยเฮ้ดีใจจังเลย ก็ค่าตั๋วนะครับผู้ใหญ่23 บาท เด็ก22 บาทนะทุกคนโห ปกติเรานั่งรถธรรมดาใช่ไหม รถแบบ รถท้องถิ่นอ่ะ เขาจะเป็น เขาจะราคาถ้าไปคลองจังอ่ะทุกคนจากนาบอนไปคลองจังอ่ะ ผู้ใหญ่2 บาทเด็ก2 บาท ถ้าจากนาบอนไปทุ่งสงอ่ะผู้ใหญ่3 บาทเด็ก2 บาท ถูกมาก ก็ตอนนี้นะครับ รถออกจากสถานีไปแล้วโอ้โห คนภาคเกิดฟ้าร้อง ก็ ตอนนี้นะรถออกแล้วนะทุกคน ก็ ตี 3นะครับ ช่วงเวลา 3 นาฬิกานะฝนก็ตกหนักเลยนะทุกคน เมื่อคืน ผมนอนตอน5 ทุ่ม แล้วคราวนี้ผมมาตื่นตอนตี 4ผมไม่ง่วงหรอกทุกคน แต่ว่าความง่วงก็ยังมีอยู่นะงงอีกอะงง นี่ bye bye นะบอล bye bye ค่อยเจอกันนะ ก็ตอนนี้นะครับ รถก็กำลังจะผ่านสถานีรถไฟคลองจังนะทุกคนตอนแรกผมก็นึกว่าจอดนะ bye bye สถานีคลองจังเดี๋ยวค่อยมาแวะนะทุกคน วันไหนที่ว่าที่จะมาเที่ยวคลองจังอ่ะเราก็จะมาแวะนะทุกคน ตอนนี้นะทุกคน เราก็ ผ่านคลองจังมาแล้วผ่านไม้กั้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ ต่อไปนะทุกคนผมจะเข้าสถานีชุมทางทุ่งสง นี่ไงมาแล้ว พูดไม่ทันขาดคำ ก็มาถึงสถานีทุ่งสงแล้วนะทุกคน ใช่ มันมีราง2แล้วนะทุกคนซึ่งราง2มันเป็นรางเก่า3 4ก็เป็นรางเก่าส่วนราง1ก็เป็นรางใหม่ และรางใหม่อ่ะจะมีรถวิ่งรางเก่าอ่ะจะไม่มีรถวิ่งเลยนะทุกคน แล้วก็รางเก่าอ่ะมันจะ